สวัสดีจ้าส่องสาวฮวยบ้านนาจ้า มื้อนี้ก็กับแม่พาพี่น้องเฮามาซิดเบ็ดอีกเด้อจ้า แม่สวัสดีพี่น้องเฮาแน่
สวัสดีจ้า มาซิดเบ็ดนำกันจ้า
เพิ่งมาเด้อ
มาพี่น้องมา
จ้าเหยื่อเบ็ดเฮาก็เหยื่อกุ้งเด้อจ้า กุ้งปล่อยเฮานี่ล่ะจ้า มาลุ้นกันจ้า โอ้โหโหโหหมานแล้วจ้าหมานแล้ว
เห็นแล้ว
โอ้ปากกาบ่แม่
อืมปากกา
อืมงามอยู่จ้า ได้แล้วจ้า เนี่ยเรากำลังตกเนี่ย ปลาน้ำซวยเฮาก็บ่อนดีอยู่เด้อจ้า เห็นนำกันบ่น้อน้ำแคบปามๆจ้ะ
แล้ว
โอ้
โอ้ ขาวปะขาว
ปลาหยังแม่ได้ปลาขาวจ้า
ขาววันเอา
เออหมานปลาขาววันนี้
เห็นแล้วจ้า
ปลาหยัง
ปากกาปากกา
โอ้ เด้อจ้า
เห็นบ่
อื
เห็นบ่เนาะ
มงามอยู่จ้า
แสงแดด
ซองแบบซองแล้วจ้ะ <laughs> หล่อนเหยื่อไปกินแล้วจ้ะ เอ้าหมานแล้ว
ได้อีกแล้ว ลอยมาจอบกินเนี่ย
ตัวงามนี่
ตัวใหญ่ๆ
ตัวใหญ่ๆแม่อู้ตัวนี้งามงามจ้า อืมเพิ่นกินเหยื่อไปหลายรอบแล้ว
โอ้เกียบมัน
ว้าย
ปืน เกียบปืน
เบิดกุ้งหลายแล้วเด้อ
มาจอบอยู่เลยเนาะ
จอบกินแต่กุ้งแม่ ปลาเราก็ได้หลายโตแล้วเด้อจ้า โอ้โห
ได้ละได้ละ
แม่เราก็มาอีกแล้วจ้า อืมงามบ่จ้า
เห็นบ่เนาะ
พี่น้องเห็นนำกันบ่น้อ
เห็นบ่ ปากกามจะตัวใหญ่ๆ
หล่อนบ่ หล่อนซ้ำ
มันจ้อย
ของงาม <laughs> เอาขึ้นมาได้บ่แม่ เอาเอาเอาได้ปลาแล้วของจ้า
ลงไปเลย
บ่แม่นหลุดแล้วบ่ <laughs> อ้าวเพิ่นหมานปลาแล้วเพิ่นของเพิ่นจ้าเพิ่นปลาเพิ่นเวินอยู่ไหนเพิ่น โอ้ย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  โอ้
แดด
<laughs>
น้ำไหล ไหลแค่ ร้อนเนาะ นั่น กินน้ำเด็ดไปทั้งไปต้นดิ ไม่ ปลาสวัสดิ์ใหม่
บรรยากาศน้ำซวยก็เย็นเย็นเด้อจ้ามื้อนี้ก็ลมลมจ้า แม่เราก็ย่างหาหม่องท่าลงใหม่แล้วจ้าเปลี่ยนหม่องจ้า พี่น้องเพิ่นก็มาใส่มองแล้วจ้าเห็นนำกันบ่น้อ <laughs> ตีน้ำล่อปลาเด้อจ้า ปลาก่าเพิ่น จักจัก <laughs> อืมอุ้มนี่บ่หมานเลย ของแล้วจ้า เสียงปลาบ่อนปลาโดจ้า น้ำแก่ปั๊มๆเลยจ้ะ
ทันบ่ทันกัน <laughs> ว้าว เห็นบ่
เห็นจ้า
<laughs> เนี่ย
ตัวงามจ้าเอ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 า
งานมัน
หลุด โอ้ จ้ะดึงขึ้นมาอยู่เทิงโคก
มาหัวเด็ก
ยานเพิ่นหลุดอ่ะจ้ะเจ้า
โอ้ตัวเก่าตัวเก่า
อืม
อ๋อ
ตัวบักไง
คนบักใหญ่เลย
ยานเพิ่นหลุดฟ้าวดึงขึ้นเทิงโคก
ว้าวไร
ฟ้าวหลายสาวฮวยตึกเลยจ้ะ
สาวหัวตื่นเลย
ตื่นปลา
ตื่นตอน
ตัวบักใหญ่เนาะ
สาวหัวตื่นว้าคนไหวกินบ่ฮู้จัก
ลอยกินหูจักโอ
เออมิ้จิลีอยู่เนี่ย โอ้จนกลืนโอ้
กลืนเลยหวันแม่
กลืนตัวลอยกินแต่ยามใดบ่ได้นอนเรือ โอ้มันกลืนลงแล้ว
เสียงเพิ่นอั่นไล่มองเนาะดังช่วงช่วง ปลาเฮาก็หมานอยู่เด้อจ้ามื้อนี้ หลายตัวแล้วขังไว้ก่อนจ้ะ
ยังบ่ใส่
เสียงเพิ่นไล่ปลาแล้วจ้ะตามตามอยู่
ผู้ใดมอง
เพิ่นไล่มอง ใส่กางไว้แล้วเพิ่นก็มันก็ลงปลา
กดให้นะ กดให้นะ โอ้โอ้โอ้
โอ้
โอ้ ไปไหนโอ้ผู้เดียวมันก็กลืนแล้วเนาะ
โอ้งามนี่ตัวนี้ใหญ่แท้แม่โซดูแม่
โอ้
อืมงามงามจ้ะเพิ่นกลืนบ่
กลืนแล้ว เออ
โอ้แต่ตัวงามงาม
โอ้ กลืนแล้วเราจะเอาเบ็ดดวงอื่น
ดวงเอิ้น
เนาะ อืมเกียบรถเอาไหมจับไหม
อืม
บอกแล้ว
หมานอีกแล้วตัวใหญ่นี่
โอ้กลืนกลืนนี่ดิอะเนาะบอกกลืนก็กลืนแล้วเนาะ
งามฮ้อกลืนเบิดบ่โอ้มีแต่ตัวงามๆจ้าพี่น้อง
กลืนก็กลืนนี่ดิ
แม่เราหมานจ้ามื้อนี้
มาปุ่มห้า โอ้ย เป็นปลาอยู่กิน
<laughs> เอาแต่เหยื่อไปกินน่ะ
นี่
อืม
สิมาหลอกเขาบ่ได้
ตัวใหญ่แท้แม่
ไงตัวนี้ก็ไงเห็นบ่
งามเนาะโอ้จ้า
<laughs>
อืม
กลืนคักเนาะ
หมานตัวตัวใหญ่ๆ
เพิ่นน่ะกลืนลงผลเพิ่นน่ะ
กลืนทุกตัวเนาะแม่
อืมกลืนหมดโอ้มันนี่ฮอด
ได้จกเอา เสียดายเบ็ด <laughs> อ้าว
บ่เห็นเลยบัดนี้ กลืนลง
เบ็ดเฮายังอยู่ตัวแม่เอาเบ็ดใหม่ก็ได้จ้ะ
เออเอาเป็นไหมเนาะ นั่นล่ะ โอ้ ตัวเนี่ย
<laughs> ว่ามันปลานิลน้อยอ้าวแม่เราคือหมานแท้จ้า
เออ หมดซะเนาะ
เปลี่ยนเบ็ดใหม่หมานคักคือ
<laughs>
โอ้ตัวนี้น่ะตัวใหญ่คักแท้แม่
ตัวใหญ่บ่ ใหญ่บ่
ป๊าด
อื
งามคักจ้า
มซ้อนนี่นะ
หมานละหมานละอืม
โศกอีกนี่แม่
โสบอีกเด้อเด้อจ้า
เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน <laughs> โอ้
<laughs> สำหรับแม่โซผลงานเฮาเด้อมื้อนี้
พูดอ่ะ
อืมผลน่ะผลงานเฮาอะจ้า
ตัวใหญ่ๆพุ่นน่ะโอ้
หมานอยู่จ้านี่ละจ้า
มามาจ้า
คลิปนี้ก็สิฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ล่ะจ้า
อืม
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวฮวยบ้านนาด้วยนะจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า